วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ คือเคล็ดลับวิธีลดหน้าท้องทำอย่างไรให้ได้ผลนะคะ เอวคอดๆไม่ได้มีไว้ใส่เสื้อเอวลอยเท่านั้น แต่รอบเอวที่เกินขนาดมาตรฐาน ยังบ่งบอกถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของหลายๆโรคเช่นโรคอ้วน โรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูง ดังนั้นการลดไขมันหน้าท้องเป็นเรื่องที่เราควรให้ความสำคัญ จึงมีเคล็ดลับลดไขมันหน้าท้องง่ายๆมาฝากกันนะคะ มีดังนี้คือ 1. เริ่มต้นวันด้วยกิจกรรมที่ทำให้ตื่นตัว เช่น วิ่ง แอโรบิกเบาๆ หรือเดินขึ้นบันไดระหว่างทางเดินไปทำงานนะคะ 2. มีกิจกรรมระหว่างวันทำอยู่ตลอด อาจจะใช้เวลาการเดินไปห้องน้ำระหว่างทำงาน หรือเรียนด้วยการเดินเร็ว เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์นะคะ 3. สามารถรับประทานอาหาร3มื้อได้ตามปกติ แต่เลือกอาหารที่กินมากขึ้น หลีกเลี่ยงข้าวขาว กินข้าวกล้อง ข้าวแดงแทนนะคะ เลือกโปรตีนไขมันต่ำ เช่นไก่ ปลาลอกหนัง เพิ่มผักผลไม้ให้มากขึ้น และลดของหวานทั้งขนมและเครื่องดื่มเลยนะคะ 4. ออกกำลังกายวันละอย่างน้อย 30 นาที 5-7 วันต่อสัปดาห์ เน้นการออกกำลังกายทุกส่วนและหน้าท้อง ตามด้วยการออกกำลังกายที่ต้องต้านทานกับน้ำหนักเช่น ซิทอัพ 5. ไม่เข้านอนดึกเกินไป เพราะยิ่งนอนดึกยิ่งเสี่ยงต่อการหักห้ามใจที่จะไม่กินของจุกจิกตอนกลางคืนได้นะคะ นอกจากนี้ให้ลดเครื่องดื่มที่อาจทำให้มันมีอาการบวมได้ เช่น เบียร์ ก็สามารถช่วยให้ไม่ให้พุงป่องได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เป็นบทความที่มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และช่วยกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆจากนฤนาทนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แรงกายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ